ผมมาอยู่ที่บ้านต้นขนุนอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับจุดนี้เป็นหนึ่งในจุดที่เกิดความสูญเสียจากเหตุดินถล่มมากที่สุดจุดหนึ่งครับชาวบ้านหลายคนบอกว่าที่หนักหนาสาหัสกว่าการสูญเสียบ้านเรือนและทรัพย์สมบัติคือการสูญเสียญาติมิตรครับหลายคนพบศพแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายคนครับที่ยังต้องค้นหาต่อไปอยู่ครับ ชุติมนต์ยินดีศรีรีบเดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครหลังจากทราบข่าวดินถล่มได้ทำลายบ้านเกิดของเธอซึ่งนอกจากบ้านเรือนและทรัพย์สมบัติที่เสียหายไปแล้ว ชุติมนต์ยังได้สูญเสียคุณพ่อคุณแม่และลูกน้อยวัยห้าขวบ ที่ตอนนี้ชุติมนต์ได้แต่เฝ้ารอการค้นหาศพ ซึ่งเธอก็เตรียมทำใจไว้แล้ว
ไม่อยากจะ คือทำใจแล้วอะ ดูแล้วมันมันแบบมันมาแรงอะ น้ำ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทุ่งนาเนี่ยนี่เป็นทุ่งนาหมดเลย ที่โดนเนี่ยเป็นทุ่งนา แล้วก็เนี่ยน้ำทรายอะไรมา เต็มเลย แล้วหิน มาจากบนเขาเยอะมากเลย
ผมพามาที่จุดที่เสียหายจุดที่สองที่บริเวณบ้านต้นขนุนนะครับมาคุยกับพี่เสงี่ยมซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นี่เป็นบ้านที่พี่อยู่กับใครบ้างนะครับ
อยู่กับแฟนครับกับหลานอีกคนนึงครับ
สามคนใช่ไหม
สามสี่กับลูกชายครับ
ครับผม
ครับ
แล้วเป็นบ้านเดิมเนี่ยเป็นบ้านกี่ชั้นยังไงบ้างนะครับ
บ้านเป็นสองชั้นครับเนี่ย สองชั้นแต่ช่วงนี้มัน มันไปหมดนะครับเนี่ย เมื่อ ตอนมันมันเป็นอย่างนี้ครับแล้วเป็นห้องอีกหลังนึง ทีนี้มันก็บุ้มไปหมดเลย แต่ย่ากับหลานยังติดอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
แต่ช่วงที่ มันเกิดเหตุผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ ผมอยู่กองร้อย พรุ่ง เช้าขึ้นมาผมมาดูโอ้โหไปหมดเลย
เดี๋ยวผมขอพี่เสงี่ยมเข้าไปยังพอเดินเข้าไปได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ได้ครับผม
ฮะเข้าไปข้างในกันนิดหนึ่ง คือถ้าถ้าเข้ามาก็จะพังเสียหายหมดเลยจุด
พังเสียหายหมดแล้วครับ แต่มีอีกหลังนึงครับบ้านผมอยู่ตรงนั้นไม่มีสัก ชิ้นเลยครับมันบ้านสองหลังครับ
คือบ้านเนี่ยมีสองหลัง
ครับ
หลังนี้
ครับ
เสียหายส่วนหนึ่ง
ครับนั้นไปหมด
อีกหนึ่งหลัง ไม่เหลือสภาพเดิมเลย
ไม่เหลือ ครับรถสี่คันจมน้ำไปหมด
ครับ
ครับ
ครับรถสี่คันบ้านอาจจะสองหลังด้วยซ้ำถ้าดูแล้ว
ครับ ครับ แต่หลังนั้น ไม่เหลือสักชิ้นเดียวครับ
ครับผม
ครับ
ครับเล่าสั้นๆหน่อยช่วงที่เกิดขึ้นเกิดเหตุขึ้นเนี่ย คนที่อยู่แถบนี้เนี่ยเขาเขาบอกว่ามันเป็นยังไงบ้างครับเหตุการณ์ครับ
มันมันมาปุ้มเดียวเลยครับ กระพริบตาเดียวไปหมดเลยครับ ไม่ทันเอาอะไรสักอย่างเลยครับ
อืมครับผมแต่ว่า
มาเร็วมากครับผม
ครับ
ครับ
ครับแต่ว่าคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยยังพอหลบหนีออกไปทัน
ไม่ทันครับติดอยู่ข้างบนครับ
ครับ
แต่เขามาทยุงออกได้พอน้ำลดก็ ลอยเข้าไปเอา ครับ
อืมเรียกว่าแค่เสี้ยวอึดใจก็อาจจะถึงชีวิต
ใช่ครับชีวิตครับ
ครับ
ถ้ามัน บ้านเรือนนี่มันพังไปก็คงไม่เหลือครับนี่มันยัง มีอยู่ครับผม
อืมครับผมอันนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นแน่นอน
ครับ ครับ
เงินทอง
ครับไม่เหลือครับครับไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยครับจมไปหมดเลย
บ้านเรือน ดูแล้วนั่งคำนวณยังครับเนี่ยว่าสักสูญหายสักเท่าไหร่ครับ
โอ้ยังไม่ได้คำนวณครับ
อืม
เครื่องใช้อย่างอื่นมันก็เยอะ
ครับสินค้าอย่างอื่นเยอะ
อืม บ้านที่ทำเดิมนี่เป็นอะไรนะครับเป็นร้านค้าหรือเป็นยังไงครับ
ไม่ครับ
ก็เป็นบ้าน
เป็นบ้านธรรมดาแต่ทีวีตู้เย็น
อืม
เครื่องซักผ้าอะไรทุกอย่างนะครับจมไปหมดครับ
ครับ
ไม่ได้อะไรออกสักอย่างเลย
อืม
เพราะว่าเอาแต่หลานก็เอาหลานคนเดียวยายอ่ะ
ครับ
ครับ
นี่ก็เป็นภาพความเสียหายที่ก็หนักหนาเอาการเดี๋ยวเราจะเร่งส่งข่าวไปให้ความช่วยเหลือเข้ามาถึงเร็วๆแล้วกันครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สำหรับการดำรงชีวิตณนาทีนี้ของชาวบ้านห้วยคอมและบ้านห้วยเนียมเป็นไปด้วยความยากลำบากครับเพราะว่าหมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองถึงสามสิบกิโลเมตรและการสัญจรนะครับเส้นทางตัดขาดถึงสามช่วงครับมีทั้งตัดขาดส่วนของสะพานและส่วนของถนนซึ่งการขนส่งนะครับอาหารน้ำดื่มและความช่วยเหลือต้องทำผ่านสะพานนะครับที่บรรดาชาวบ้านสร้างกันขึ้นมาอย่างที่เห็นในภาพตอนนี้ครับและนี่คือบรรยากาศที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอเนกพลพินโยถ่ายภาพ Noppatjak Attanon รายงานครับ